สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเม้ามอยงบ หกสิบเก้า นะครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนที่ หก แล้ว วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องงบของสำนักนายกรัฐมนตรีกลุ่ม สาม ครับ
ใช่ค่ะ คือเราสองคนเนี้ยเพิ่งไปนั่งฟังคณะกรรมาธิการงบประมาณปี หกสิบเก้า เขาพิจารณากันมาสดๆร้อนๆเลย
ใช่ครับ บรรยากาศในห้องก็เข้มข้นใช้ได้เลยนะ วันนี้เราเลยอยากจะมาเม้ามอยสรุปประเด็นที่แบบเอ่อน่าสนใจที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคนทั่วไปด้วย มาดูกันว่าแต่ละหน่วยงานเขาว่ายังไงกันบ้าง มีคำถามอะไรเด็ด ๆ บ้าง
ค่ะ เริ่มจากหน่วยงานที่ใกล้ตัวพวกเรามากๆก่อนเลยดีไหมคะ
ดีเลยครับ
สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค หรือสคบค่ะ
อ๋อ สคบนี้ดูแลเยอะมากเลยนะ ทั้งโฆษณา ฉลากสินค้า สัญญาซื้อขายต่างๆ โดยเฉพาะของออนไลน์เนี่ย เจอกันบ่อย
ใช่ค่ะ ภารกิจเขากว้างมากจริง ๆ แต่ก็น่าเห็นใจนะคะ เพราะว่ามีข้อจำกัดเยอะเลย ทั้งเรื่องงบประมาณแล้วก็คนทำงานด้วย คือข้าราชการมีแค่หลักร้อยเอง แต่เรื่องร้องเรียนที่ต้องดูแลนี้ปีหนึ่งหนึ่งหลายหมื่นเรื่องเลยนะ
โหหลักร้อยดูแลหลายหมื่นนะครับ อืม แล้วในที่ประชุมเขาคุยอะไรกันบ้างครับเรื่องสคบเนี่ย
ก็มีประเด็นที่ถกกันเยอะเหมือนกันค่ะ อย่างเรื่องแรกเลยคือปัญหาซื้อของออนไลน์ แล้วสินค้าชำรุด
อ่า นี่เรื่องใหญ่เลย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีคนถามถึงกฎหมายที่เรียกว่า Lemon Law ค่ะ พรบความรับผิดชอบต่อสินค้าชำรุดบกพร่อง ว่าทำไมมันยังไม่ออกมาสักทีรอกันนานมากแล้วนะ
นั่นสิครับ ได้ยินมานานแล้วนะเลมอนลอเนี่ย
ทางสคบเขาก็ชี้แจงนะคะว่าแบบเอออยู่ในช่วงท้ายๆแล้วกำลังคุยกับทางกฤษฎีกาอยู่ แต่เหมือนยังตกลงกันไม่ได้เรื่องขอบเขตสินค้า ว่าจะให้ครอบคลุมอะไรบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อ ยังติดเรื่องรายละเอียดขอบเขตสินค้าอยู่ อืม ก็น่าคิดนะว่ากฎหมายสำคัญสำคัญแบบนี้ ทำไมมันดูติดขัดจังเลย
ค่ะ แล้วก็มีอีกเรื่องที่ร้อนแรงไม่แพ้กันก็คือเรื่องบุหรี่ไฟฟ้า
โอ้โห อันนี้ก็เยอะจริง ๆ นะครับ เห็นข่าวจับกุมบ่อย
สคบเขาก็รายงานแหละค่ะว่ามีการจับกุมเยอะขึ้น แต่ในห้องประชุมกรรมาธิการก็ยังถามอยู่ดีว่ามันพอหรือยัง แล้วก็ขอข้อมูลการดำเนินคดีเพิ่มด้วย เหมือนกับว่ายังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
ๆ เหมือนยังอยากเห็นอะไรที่มันเข้มข้นกว่านี้
ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าสนใจคือเรื่องเป้าหมายการแก้ปัญหาเรื่องร้องเรียน
ครับ
คือสคบตั้งเป้าว่าจะแก้ไขให้สำเร็จแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ฮะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เองเหรอครับ แล้วอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือล่ะครับ ทำยังไง
นั่นสิคะ ก็มีคนถามเหมือนกัน แล้วบางเรื่องเนี่ยรอกันเป็นปีเลยนะ ก็มีการพูดถึงว่า เอ๊ะ จะกระจายอำนาจให้ท้องถิ่นให้อปทช่วยรับเรื่องดีไหม แต่ก็ดูเหมือนยังติดติดขัดขัดๆอยู่เหมือนกัน
อืม กระจายอำนาจก็เป็นแนวคิดที่ดีนะ แต่การปฏิบัติจริงคงไม่ง่าย
ค่ะ แล้วก็มีอีกเรื่องที่น่าสนใจ คือเรื่องความเป็นธรรมในการบังคับใช้กฎหมาย มีการตั้งคำถามเปรียบเทียบว่า การคุมเข้มพวกธุรกิจขายตรงรายย่อยของคนไทยเนี่ย เทียบกับการจัดการร้านค้าต่างชาติบนแพลตฟอร์มใหญ่ ๆ มันเท่าเทียมกันหรือเปล่า
อ๋อ ประเด็นนี้ก็น่าคิดนะ พวกแพลตฟอร์มออนไลน์ใหญ่ๆ ร้านค้าต่างชาติเยอะมาก
ใช่ค่ะ ซึ่งสคบเขาก็รับไปพิจารณานะคะ ว่าจะแก้กฎหมายเรื่องการติดฉลากสินค้าจากต่างประเทศ ให้มันชัดเจนก่อนที่จะนำเข้ามาขายในไทย
ก็ถือว่าพยายามแก้ปัญหาอยู่ แต่ก็ดูมีข้อจำกัดเยอะจริง
แต่เขาก็พยายามใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะคะ อย่างระบบ โอ ซี พี บี Data Sure ที่ให้เราเข้าไปเช็คข้อมูลสินค้าได้ หรือการใช้ Big Data มาวิเคราะห์ปัญหา แล้วก็พยายามประสานงานกับหน่วยงานอื่นมากขึ้น
ๆ โอเคครับ งั้นจากสคบ เราขยับไปดูหน่วยงานอื่นบ้าง สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ หรือสช อันนี้จะเน้นเรื่องนโยบายสุขภาพภาพรวมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ สชจะเน้นการวางนโยบายสุขภาพ โดยพยายามให้ประชาชนมีส่วนร่วม มีโครงการที่น่าสนใจอย่าง e-living will หรือการแสดงเจตนาล่วงหน้าว่าจะไม่รับการรักษาเพื่อยืดความตายอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ เรื่อง Living Will นี้สำคัญนะ
ค่ะ แต่ก็มีข้อกังวลที่ถูกหยิบยกมาในที่ประชุมเหมือนกัน อย่างแรกเลยคือ งบประมาณ สชเนี่ยได้ค่อนข้างน้อยมากเมื่อเทียบกับภารกิจที่ต้องทำ
น้อยเหรอครับ ทั้งๆที่เป็นเรื่องสุขภาพเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีประเด็นว่า ข้อเสนอเชิงนโยบายดีๆ ที่สชทำออกมา บางทีมันก็ไม่ถูกนำไปปฏิบัติจริงเท่าที่ควร
อ้าว ทำไมล่ะครับ
อันนี้ก็ไม่แน่ใจในรายละเอียดนะคะ แต่ก็มีคำถามเหมือนกันว่า เอ๊ะ บทบาทมันไปซ้ำซ้อนกับสสส หรือเปล่า แล้วก็มีข้อเสนอแนะที่น่าสนใจว่า สชเนี่ยน่าจะจับประเด็นร้อนๆในสังคม อย่างเรื่องกัญชา หรือบุหรี่ไฟฟ้า มาทำเป็นกระบวนการรับฟังความเห็นจากประชาชนจริง ๆ จังๆ เลย เพื่อให้ได้ข้อเสนอเชิงนโยบายที่มันมาจากเสียงประชาชนจริง ๆ
อืม อันนี้น่าสนใจนะ ให้สชเป็นเวทีกลางในการหาข้อสรุปประเด็นร้อนๆด้านสุขภาพ
ค่ะ ซึ่งปีงบ หกสิบเก้า เนี่ย สช ก็ของงบส่วนหนึ่งประมาณ ยี่สิบแปด ล้านบาท ไปพัฒนาระบบข้อมูลดิจิทัล เพื่อเชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพ กับข้อมูลทางสังคมอื่น ๆ เอามาใช้สนับสนุนการตัดสินใจเชิงนโยบาย
ก็ต้องรอดูนะครับว่าระบบนี้จะช่วยให้ข้อเสนอของสช ถูกนำไปใช้ได้มากขึ้นหรือเปล่า
ค่ะ
เอาละครับ จากเรื่องสุขภาพ มาดูเรื่องการสื่อสารภาครัฐกันบ้าง กลุ่มประชาสัมพันธ์ปีนี้มีเรื่องน่าสนใจคือ งบโดยรวมลดลงเหรอครับ
ใช่ค่ะ งบรวมๆเนี่ยถือว่าน้อยที่สุดในรอบ ห้า ปีเลย
อ้าวเหรอครับ
แต่ว่ามีโครงการใหม่ที่ของงบก้อนใหญ่มาก คือ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ล้านบาท ชื่อโครงการประชาสัมพันธ์เชิงรุก ซอฟต์พาวเวอร์
โห หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ล้าน ซอฟต์พาวเวอร์อย่างเดียวเลยเหรอครับ ทำไมต้องแยกโครงการออกมาด้วยล่ะ
นั่นแหละค่ะ คือประเด็นที่กรรมาธิการซักถามกันเยอะเลยว่าทำไมต้องแยกโครงการ แล้ว เค พี ไอ หรือตัวชี้วัดที่ตั้งไว้อะค่ะ
ครับ
ว่าต้องผลิตข่าวผลิตข้อมูลเกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์ให้ได้ หนึ่ง พันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ครั้ง
หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าครั้ง เฉลี่ยวันละ สี่ถึงห้า เรื่องเลยนะนั่น
ใช่ค่ะ ก็เลยมีคำถามว่า เอ๊ะ นี่มันเน้นปริมาณอย่างเดียวหรือเปล่า แล้วคุณภาพล่ะ คือมันสมเหตุสมผลไหม
แล้วกรมเขาว่ายังไงครับ
เขาก็ชี้แจงว่าเป็นนโยบายที่มาจากทางสำนักงบ กับทางปยปสำนักงานพัฒนาระบบราชการ ที่เขาเน้นเรื่องการวัดผลแบบนี้
อืม อ๋อ เป็นนโยบายจากข้างบนมาอีกที อืม แล้วมีประเด็นอื่นอีกไหมครับกรมกรมประชาครับ
ก็มีเรื่องการวัดผลตัวอื่นด้วยค่ะ อย่างเรื่องการรู้เท่าทันสื่อเนี่ย ตั้งเป้าว่าจะเพิ่มแค่หนึ่งคะแนนเองจาก แปดสิบสาม เป็น แปดสิบสี่ คะแนน
เพิ่มแค่คะแนนเดียว
ใช่ค่ะ ก็เลยมีคนมองว่า เอ๊ะ มันท้าทายพอหรือเปล่า ตั้งเป้าแค่นี้ แล้วก็เรื่องการใช้งบประชาสัมพันธ์เรื่องอื่นๆ เช่น ต่อต้านทุจริต พี เอ็ม สองจุดห้า อะไรพวกนี้ ว่ามันอาจจะดูซ้ำซ้อนกับหน่วยงานหลักที่เขาดูแลเรื่องนี้โดยตรงอยู่แล้วหรือเปล่า
อืม ก็จริงนะ หลายหน่วยงานก็ทำประชาสัมพันธ์เรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
แล้วก็มีติงเรื่องความทันสมัยของเนื้อหาด้วยค่ะ มีคนยกตัวอย่างการแถลงข่าวเรื่องราคาอ้อย ที่แบบออกมาช้ามาก เรื่องมันไปไกลแล้วอะไรแบบนี้
อืม อันนี้ก็สำคัญนะ ความเร็วในการสื่อสารยุคนี้
ค่ะ ซึ่งทางกรมเขาก็ยอมรับนะคะว่ามีข้อจำกัดเรื่องงบประมาณ โดยเฉพาะช่องทางออนไลน์ ก็ต้องพยายามบริหารจัดการในทรัพยากรที่มีอยู่
เข้าใจได้ครับ งบจำกัดก็ลำบากหน่อย โอเค งั้นหน่วยงานสุดท้ายที่เราไปฟังมา สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา
ค่ะ กฤษฎีกาที่ปรึกษากฎหมายของรัฐบาล
ใช่ครับ อันนี้หน้าที่หลักคือตรวจร่างกฎหมายต่างๆ มีประเด็นอะไรน่าสนใจบ้างครับ
ประเด็นหลักๆที่พูดถึงกันก็คือเรื่องความล่าช้าในการออกกฎหมายบางฉบับค่ะ
อ่า ก็สอดคล้องกับที่คุยเรื่องเลมอนลอของสคบเมื่อกี้เลยนะ
ใช่ค่ะ ซึ่งทางกฤษฎีกาเขาก็ชี้แจงนะคะว่าบางเรื่องเนี่ยมันซับซ้อนมากจริงๆ ต้องรอให้ตกผลึก หรือบางทีมันมีความเห็นต่างกันเยอะมากจากหลายๆ ฝ่าย
อืม ก็พอเข้าใจได้เรื่องกฎหมายมันละเอียดอ่อน
ค่ะ แล้วเขาก็ย้ำบทบาทว่ากฤษฎีกามีหน้าที่ให้ความเห็นในข้อกฎหมายนะ ไม่ใช่คนกำหนดนโยบาย
ครับ ก็ชัดเจนในบทบาท แต่ในมุมมองประชาชน การที่กฎหมายมันออกมาช้ามันก็กระทบเหมือนกันเนอะ
ใช่ค่ะ มันก็สะท้อนภาพว่ากระบวนการทางกฎหมายบางทีมันอาจจะไม่ทันกับปัญหาที่เกิดขึ้นจริง ซึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณากันต่อไป
ครับผม นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของการเมาส์มอยงบ หกสิบเก้า จากที่เราได้ไปเกาะติดการพิจารณางบของหน่วยงานในสังกัดสำนักนายกกลุ่มสามมา
ค่ะ หวังว่าการสรุปประเด็นแล้วก็เล่าบรรยากาศการซักถามตอบคำถามในห้องประชุมแบบนี้ จะพอเป็นประโยชน์นะคะ ช่วยเห็นภาพการทำงานแล้วก็ความท้าทายของหน่วยงานต่างๆ ได้มากขึ้น
ใช่ครับ การติดตามเรื่องงบประมาณแบบนี้ มันก็เหมือนกับการดูว่าเงินภาษีของเราเนี่ยเขาเอาไปทำอะไรกันบ้าง มีการตรวจสอบ มีการถ่วงดุลกันยังไงในกระบวนการ
ค่ะ แล้วพอเราเห็นว่างบถูกจัดสรรไปแบบนี้ กับปัญหาที่เราเจอในชีวิตจริง มันก็อาจจะทำให้เราเกิดคำถามต่อได้นะคะ ว่า เอ๊ะ ทรัพยากรที่มีอยู่เนี่ยมันถูกใช้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดหรือยัง ตอบโจทย์เราจริงๆไหม
เป็นคำถามที่น่าคิดต่อเลยครับ ว่าสุดท้ายแล้วงบประมาณเหล่านี้มันตอบสนองความต้องการของประชาชนได้ดีแค่ไหน เอาละครับ ถ้าใครชื่นชอบเนื้อหาสบายๆ แต่ได้สาระแบบนี้ แล้วก็เห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ